สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณหนึ่งอยู่ที่น้ำตกธารสวรรค์นะครับ จังหวัดพะเยานะครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศนะครับ สวยงามมากนะฮะ นะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะความสวยงามธรรมชาติของน้ำน้ำตกธารสวรรค์ตรงนี้นะครับ ดูครับน่า คือ น่าเล่นมากเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ
ตรงนี้คือบรรยากาศน้ำตกธารสวรรค์นะครับ ที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยภูนางนะครับ บรรยากาศร่มรื่น น้ำใสมากๆครับทุกคน เป็นน้ำตกขนาดกลางนะครับ ที่เราสามารถมาเที่ยวได้ เพราะว่า ระยะเดินทางไม่ไกลนะครับ แล้วก็สวยงามมากๆ น้ำใส น่าเล่นสุดๆเลยนะครับ ทุกคนลองดู น้ำใสไม่ใสครับ ใสมากๆจริงๆนะครับ แต่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะมีแนวกั้นให้เรา อ่าเล่นนะครับ แล้วก็ห้าม ตัวนี้คือจะ ลึกหน่อยนะครับ แต่ตรงนี้เล่นได้ครับทุกคน น้ำใสด้วยนะครับ เป็นน้ำที่ อ่าไม่ลึกนะครับ แต่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ นะครับ เพราะว่าน้ำตกที่เนี่ยธารสวรรค์ตรงนี้คือก็ตามชื่อเลยนะครับ ด้วยสีน้ำเขียวใสอมฟ้านะครับ ไหลลงมากระทบนะครับ เห็นน้องเชอแตมถ่ายก็ ดูฮะ สวยไหมฮะ นะบรรยากาศน่าเล่นนะทุกคน ผมก็เลยลองเดินเข้าไปถ่ายบรรยากาศดูนะครับ แล้วก็จะเดินไปที่ โขดหินตรงนู้นนะ เพื่อจะถ่ายมุมน้ำตกสวยๆตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้นะสามารถเดินไปถ่ายรูปได้นะครับ เนี่ยสวยงามมากๆครับทุกคน เสร็จแล้วผมก็เดินลงไปดู นี่แหละใต้น้ำตกเลย เดินขยับเข้าไปนะครับ แล้วก็ โอ้โหโคตรเย็นอะ มัน มันเย็นมากและน่าเล่นมากทุกคน สนุกด้วยนะครับ น้ำตก คือใครมาก็ต้อง มาลองสักครั้งหนึ่งนะครับ ที่นี่นะ แล้วคุณจะประทับใจความใสของน้ำ ความ อ่า คือความสวยงามของธรรมชาตินั่นแหละนะครับ แล้วก็ครั้งหนึ่งถ้าเราได้มาตรงเนี้ย มา ลองชิมบรรยากาศแล้วกันนะครับ กับน้ำตก อ่า อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยานะครับ เพราะหลายๆคนอาจจะไม่เคยมานะครับ แต่ผมมาครั้งนี้ประทับใจมาก แล้วก็เลยถ่ายคลิปบรรยากาศให้กับทุกคนได้มาดูกันนะครับ ก็ สวยสดงดงามจริงๆนะครับ ใครที่แวะเวียนมาเที่ยวอำเภอเชียงม่วนมาตรงนี้ครับ ตรงนี้เลย นะครับ บรรยากาศดีครับ แล้วก็ยังมีตรงก่อนถึงน้ำตกก็จะมีให้เล่นหลายจุดนะ ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมา เล่นกัน นะครับ แล้วก็ น่าเล่นมาก ผมก็เลยชวนน้องเชอแตมมาเล่นน้ำแต่ที่หน้าน้ำตกเลยนะครับ น้องเชอแตมตื่นเต้นมากๆนะครับ เมื่อได้เล่นน้ำเย็นๆที่น้ำตกธารสวรรค์ มุมถ่ายรูปก็สวยมุมนี้นะครับ น้องเชอแตมก็เดินลงไปเล่นน้ำสัมผัส ความใสสะอาดของธรรมชาติน้ำตกแห่งนี้นะครับ โดยเฉพาะตอนนี้อากาศร้อนมากๆทุกคน แล้วก็ค่าฝุ่น พี เอ็ม ก็เยอะมากๆ เราต้องมาคลายร้อนที่นี่ครับ ผมแนะนำ ใครที่มาอำเภอเชียงม่วน มาเล่นน้ำตรงนี้ครับ เหมือนผมเล่นกับ น้องเชอแตมนะครับ ก็มาสัมผัสธรรมชาติ แล้วก็มาเที่ยวอำเภอเชียงม่วน โดยเฉพาะคนที่มาเที่ยวอำเภอเชียงม่วน และไม่รู้จะไปที่ไหน มาคลายร้อนที่ไหน ผมแนะนำที่นี่ครับ น้ำตกธารสวรรค์นี่ครับ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา
พอตัวนี้มาเที่ยว น้ำตกธารสวรรค์ค่ะ เดี๋ยวอย่าลืมมาเที่ยวจังหวัดพะเยาน้ำตกธารสวรรค์นะคะ <laughs> บ๊ายบาย โอ๊ยเธอ